แฮมสวัสดีครับทุกๆคน ผมน้องหมี BK Bear ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านบางครามจังหวัดกระบี่ วันนี้อยู่กับรายการ Learn for Life เรียนเพื่ออยู่ รู้ให้จริง ยังจำกันได้ไหม EP ก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่อง นวัตกรรม BK Ocupation 6 Plus Model ของโรงเรียนบ้านบางคราม ถ้าจำไม่ได้แล้ว ย้อนกลับไปดูที่ EP 1 ได้นะ หากทุกคนไม่อยากย้อนกลับไปแล้ว เดี๋ยวน้องหมีสรุปให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ BK Ocupation 6 Plus Model คือนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนงานอาชีพนั่นเองครับ นวัตกรรมในการสร้างหลักสูตรนี้ ยังสนองนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ประจำปีงบประมาณ 2568 นโยบายข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และนโยบายข้อที่ 9 เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอีกด้วยนะครับ ใน episode นี้น้องหมีจะพาทุกคนไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการนำนวัตกรรมไปใช้ในการสร้างหลักสูตรอาชีพ ผลที่ได้จากการใช้หลักสูตรงานอาชีพระหว่างชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ป .4 ได้ไข่ไก่ ป .5 ได้ปลาดุก ป .6 ได้พืชพันธุ์นานาชนิด สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ได้อีกด้วยครับ ส่วนหลักสูตรอาชีพระดับชั้นมัธยม ป .1 ทำอาหารไทยทานเองทุกวันพุธ ม .2 มีบริการตัดผมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านบางครามทั้งโรงเรียน ม .3 ทำงานช่างเล็กๆ สามารถซ่อมแซมและปรับปรุงโรงเรียนได้ หลักสูตรซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่น้อยหน้ากัน มีการเรียนรู้งานบาติกในการทำผ้าเช็ดหน้าเพื่อจำหน่ายขายเป็นรายได้ มีนักเรียนชมรมดนตรีนาฏศิลป์ออกแสดงกับชุมชนเพื่อหารายได้ และมีงานจักสานที่เข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามน้องหมีได้ที่แฟนเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านบางคราม น้องหมีรอตอบทุกคนอยู่นะ วันนี้หมดเวลาของน้องหมี BK Bear แล้ว อย่าลืมติดตามน้องหมี BK Bear ได้ใหม่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องหมีเอาไว้ แล้วรอบต่อไปน้องหมีจะนำข้อมูลดีๆ มานำเสนออีก วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย